ขณะเดียวกันชาวบ้านที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมนะครับขณะเดียวกันพบว่าชาวบ้านบางส่วนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วส่วนบรรยากาศตามร้านขายธงชาติไทยตอนนี้ขายดิบขายดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านต้องการแสดงออกถึงความรักชาติและส่งกำลังใจให้กับแนวหน้าไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่กับคุณเจษฎาอุปนิมีรายงานสดเข้ามาครับ
เชิญค่ะ
ครับจุดนี้คือที่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับถือว่าเป็นจุดที่เสียหายหนักที่สุดแล้วก็เป็นจุดแรกที่คณะทูตทหารจะเดินทางมาสำรวจความเสียหายที่นี่นะครับนอกจากความเสียหายหลักๆที่ปั๊มปตทแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูความเสียหายบริเวณรอบๆนี้นะครับจะพบว่าความเสียหายเป็นวงกว้างทีเดียวจากการเปิดฉากยิงอย่างไร้มนุษยธรรมของทหารกัมพูชาครับ อย่างที่ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมพื้นที่ชุมชนโดยรอบปั๊มน้ำมันปตทได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งที่ไม่ใช่พื้นที่ของการสู้รบทางทหารแต่กลับถูกกระทำอย่างไร้มนุษยธรรมหลักๆนะครับรอบๆนี้ก็จะมีจรวด BM21 ตกกลางบ้านพังทั้งหลังเลยนะครับมีที่ตกกลางสวนยางพาราไม่ห่างจากที่นี่นะครับต้นไม้เสียหายแรงระเบิดสาดโดนบัวที่เลี้ยงในคอกตายเลยนะครับที่น่ากลัวก็คือมีจรวด BM21 ตกกลางถนนใหญ่ไม่ห่างจากสถานีบริการน้ำมันอีกแห่งที่นี่ตก2ลูกนะครับยังไม่ระเบิดอีก1ลูกรอการเก็บกู้ทำลายจุดนี้จะเห็นนะครับว่าสภาพรถยนต์บ้านเรือนของประชาชนถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายนะครับ สถานการณ์ที่นี่ผ่านมากว่า1สัปดาห์แล้วบรรยากาศในตัวอำเภอกันทรลักษ์ตอนนี้เริ่มที่จะฟื้นตัวนะครับเห็นไหมครับว่าเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลังการปะทะแนวชายแดนเบาบางลงร้านค้าร้านอาหารเปิดให้บริการเกือบเต็มรูปแบบผู้คนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของกินของใช้ที่ขายดีปิดหูปิดตามากกว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือนี่เลยครับธงชาติไทยชาวบ้านแห่ซื้อไปติดตามบ้านเพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยนะครับเจ้าของร้านขายสังฆภัณฑ์บอกว่าขายดิบขายดีเพิ่มขึ้น5เท่านะครับต่อวันทีเดียวตอนนี้ขายได้วันละกว่า 1,000 ผืนส่วนเรื่องของความเห็นการลงพื้นที่ตัวแทนคณะทูตกว่า 20 ประเทศก็เชื่อว่าน่าจะช่วยให้สถานการณ์มีแนวโน้มคลี่คลายอย่างน้อยพวกเขาก็จะได้เห็นนะครับได้เห็นข้อเท็จจริงด้วยตาตัวเองครับ
ก็คาดหวังแค่ความสงบ หวังว่า จะถอนกำลัง กันได้ ก็น่าจะเป็น นอนหลับสบาย อยากให้เห็นความเสียหาย ของ บ้านของสถานที่ต่างๆสถานที่ราชการที่มันชำรุดเสียหายจากกระสุนปืนนะครับจากระเบิด
ห่วงประชาชน ที่อยู่ตามแนวตามชายแดนนะ เพราะว่า ทุกคนเนาะอยากอยู่กับครอบครัว ไม่อยาก จากบ้าน พูดออกได้เนาะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ไม่มั่นใจรัฐบาล แต่ทหารที่ผมมั่นใจ 100% แล้วก็มั่นใจว่าปกป้องได้
ให้กำลังใจพี่น้องคนไทยทุกคนสู้ๆนะครับส่วนทานน้ำใจของพี่น้องคนไทยก็ยังหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนอกจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบก็ยังแบ่งปันให้กับพี่ๆตชด.ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับรวมถึงนี่ฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเราผ่านมาเจอพี่น้องทหารนะครับซึ่งลงมาในพื้นที่ของตลาดนะครับแล้วก็จิตอาสาเนี่ยเขาฝากถุงยังชีพมาให้ด้วยทีมข่าวของเราก็อาสาเป็นสะพานบุญแล้วกันนะครับมอบให้กับพี่น้องทหารติดไม้ติดมือเพื่อขึ้นไปมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับส่วนบรรยากาศที่นี่ตอนนี้ก็มีทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทีมงานรอต้อนรับคณะทูตกว่า 20 ประเทศนะครับหลังจากที่สถานีบริการน้ำมันแห่งนี้แล้วก็จะไปต่อนะครับไปดูความเสียหายที่โรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชายแดนที่ได้รับความเสียหายหนักจุดสุดท้ายก็จะไปที่ศูนย์พักพิงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับขอบคุณครับคุณเจษฎาด้านหลังคุณเจษฎานี่เป็นจุดที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันแล้วก็มีความสูญเสียถึง8ชีวิตด้วยกันนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ผ่านมา8วันแล้วนะหลายคนว่ายังไม่เคยลืมเหตุการณ์เลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ